皆さんこんにちはสวัสดีครับโชวาเองครับ คลิปนี้เราก็จะมาแปลบทพูดของคิริโตะกันนั่นเอง หลังจากที่มีคนขอมากันเยอะมากเลย ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย
違う、戦うんじゃない。勝つんだ。
違う、戦うんじゃない。勝つんだ。ผิดแล้วล่ะ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการเอาชนะต่างหากล่ะ
俺はキリト。剣士キリトだ。
俺はキリト。剣士かな。ฉันน่ะคือคิริโตะ ก็คงจะเป็นเพียงแค่นักดาบละมั้ง
世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。
世界は、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。ผู้ที่ไม่รักโลก ไม่รักประชาชนที่อาศัยอยู่ในนั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้นำหรอกนะ
任せろ。
You have defeated an enemy.
มาคาเซโร่ จงยอมแพ้ซะ
ここだ。
โคโคดะ จุดนี้ละ
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。เพราะความคิดนะคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์เลยละ แกร่งเสียยิ่งกว่าดาบที่มีชื่อเสียง หรือท่าไม้ตายใดๆ
いい感じだ。
いい感じだ。รู้สึกดีจังเลย
俺が行く。
俺が行く。ฉันลุยเอง
Bloodbath.
まだ戦う気のある奴はかかってこい。
まだ戦う気のあるやつはかかってこい。คนไหนยังอยากสู้อีกก็เข้ามาเลย そこだ ตรงนั้นละ
Dominating.
俺だってここで負けられないんだ。
俺だってここで負けられないんだ เพราะฉันน่ะจะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้ยังไงล่ะ
過程こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかがね。
過程こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだね。เพราะมันสำคัญที่วิธีการยังไงล่ะ ว่าจะเลือกนอนฟุบกับพื้นจนตาย หรือจะเลือกจับดาบขึ้นมาสู้สุดชีวิต
The Dark Slayer has been defeated.
頼むぜ。俺に力を貸してくれ。
頼むぜ。俺に力を貸してくれ。ช่วยทีเถอะนะ ฉันขอยืมพลังที
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。ก็เพราะสิ่งนั้นยังไงล่ะ เพราะการขัดขืนนี่ละคือเหตุผลที่ทำให้ฉันมายืนอยู่ตรงนี้
ああ、立つよ。
Shut down.
お前のためなら何度だって。
ああ、立つよ。お前のためなら何度だって。ฉันจะลุกขึ้นยืน เพื่อนายแล้ว ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่หนฉันก็จะลุกขึ้นยืน
To engage.
刃に込められたものは相手の魂にまで届く。
I need backup.
俺はそう信じる。
刃に込められたものは相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。ต้องใช้สิ่งที่แฝงอยู่ในดาบสินะ จึงจะสื่อถึงจิตวิญญาณของอีกฝ่ายได้ ฉันน่ะเชื่ออย่างนั้น
Executed.
死ぬのか。
俺は死ぬのか。นี่ข้าตายแล้วหรอ
Executed.
少し。
あと少し อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น これで決める ใช้อันนี้ตัดสินกันดีกว่า โมรัตตัน จัดการได้แล้วละ それじゃ足りないな。俺の愚かを償うには。เพียงแค่นั้นมันไม่พอหรอกนะ ที่จะชดเชยความโง่เขลาของฉันนะ 俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんてものは人間には決められないんだよ、きっと。ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ทั้งพวกเราและพวกนั้นต่างก็เป็นมนุษย์ด้วยกัน และมนุษย์เองก็ไม่สามารถตัดสินความดีที่สุดหรือความชั่วที่สุดได้หรอกนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลบทพูดของคิริโตะภาค War of Underworld ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย